คือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นพวกไบเซ็กชวลนะคะแล้วเราต้องเลือกระหว่างจะเป็นแฟนผู้ชายหรือเป็นแฟนผู้หญิงอะค่ะเราจะเลือกเป็นแฟนฝ่ายไหนดีอะคะ
และในความคิดตัวเองครับจะเลือกใครดี
แล้ว ก็คงเลือกที่ตัวเองชอบมั้งคะแล้วก็สังคมไทยในปัจจุบันเขาจัดพวกนี้เป็นพวกเกย์หรือว่าเลสเบี้ยนหรือเปล่าคะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามีอยู่หลายอย่างหนึ่งเรามีผู้ชายซึ่งรักชอบผู้ชายและจะไม่รักชอบผู้หญิงเด็ดขาดนะครับพวกนั้นก็อาจจะเรียกว่าเกย์หรือเรียกว่าผู้ชายรักผู้ชายอีกพวกหนึ่งก็คือผู้หญิงซึ่งรักผู้หญิงด้วยกันแล้วก็จะไม่ยอมเปลี่ยนใจไปเป็นรักผู้ชายเด็ดขาดส่วนอีกพวกหนึ่ง ก็ไม่สับสนหรอกนะแต่เป็นรสนิยมส่วนตัวก็คือชายก็ได้หญิงก็ดีนะครับอันนั้นก็เกิดได้ทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงก็คือผู้ชายบางทีเขาอยู่กับผู้ชายก็ได้อยู่กับผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็เหมือนกันอยู่กับผู้ชายก็ได้อยู่กับผู้หญิงก็ได้ถ้าถามว่าสังคมมองอย่างไรสังคมก็มองด้วยความแปลกสังคมมองด้วยความไม่เข้าใจเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นกลุ่มนั้นเราก็อาจจะต้องไม่แสดงอะไรมากนักเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในกลุ่มพวกเราถูกไหมครับอย่างน้องนึกออกไหมครับถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงซึ่งชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิงยิ่งถ้าเกิดไปมีความสัมพันธ์ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยเนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า แล้วเราก็อยู่กับฝ่ายนั้นเพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราเนี่ยชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิงเกิดเราตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับผู้ชาย แต่บางวันเราก็ขอแอบไปหาผู้หญิงหน่อย ถามว่าผู้ชายเขาจะทำใจได้ไหม บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราอยู่กับผู้หญิง แล้วเราก็บอกว่าเราบางเวลาเราจะไปหาผู้ชายบ้างอันนี้ความหึงหวงอาจจะยิ่งมากขึ้นก็ได้เพราะมันเพศเดียวกันใช่ไหมครับความหึงหวงก็มากขึ้นเราคงเห็นว่าทอมกับดี้เขาเป็นไงเขาก็เกิดอารมณ์รุนแรงเวลาต้องพรากจากกันไปถูกไหมครับ ที่จริงแล้วความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราจะรักใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเพียงแต่ว่าเราอยู่ในสังคมจริงไหมเมื่อเราอยู่ในสังคมถ้าเราพอจะทำตามสังคมได้เราก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งมองว่าก็เราไม่ได้ขอใครกินนี่เนาะเราก็ทำเราแบบนี้เราก็มีสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำก็คือเราต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเราให้รู้เรื่องเพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่รักเราที่สุดจริงไหมครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะช่วยเราเองว่าจะทำอย่างไรเราจึงจะมีความมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีโอเคไหมครับ